โอ้ รถ บรรทุกคว่ำ ดูคนขับเป็นไรพวกรุ่น โอ้ วิ่งมาท่าไหนเนี่ย รถบรรทุกตู้อะไรไม่รู้ นี่ รถกู้ภัยกำลังเอาคนขับออกมาอยู่นะ บันไดยาวไหมครับ อีซูซุ 204 10 ล้อ อยู่แถวพังงอนครับ ตรงเนินพังงอนนี่ เกิดอุบัติเหตุ ไม่รู้ว่าหลับในหรือเปล่านะ คนขับตอนนี้กำลัง ช่วยคนขับออกมาอยู่ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับพี่น้อง บรรทุกอะไรบรรทุกน้ำแข็งหรือเปล่าลูก ตู้เป็นตู้อะไรตู้ทึบนะฮะ คนขับอยู่ฝั่งนี้แต่กระเด็นอยู่ฝั่งนู้นนะเอาความมาตกไปฝั่งนู้นนะ
แดงเปป่ะ เปแดงลงไปป่ะ
เดี๋ยว ใช้บันไดพาดลงเขาไต่ขึ้นได้
เขาไต่ขึ้นได้ใช่ไหม
พยาบาลมาแล้ว คนขับน่าจะปลอดภัยนะครับบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ จกแตกนะจกหน้าแตก ทุบออกเลย จกมันแตกอยู่แล้ว มันก็ต้องเปลี่ยนเนาะ
เขาไม่เจ็บเยอะ
ทุบออกเลยพี่กระจกอ่ะ
อย่าไม่ได้ไม่ได้รถก็มีประกันอย่าไปต้องให้ประกันให้ดูเอง
<laughs>
อย่าไปทำแบบนั้น
เขาไม่ติดใช่ไหม ไม่ติดนะ คนที่นั่นไหนขึ้นก่อนเลยครับพี่ พอที่ขึ้นได้
ได้ไงเรา
ได้ไหมเหยียบนั่น
ไม่รู้ต้นเหตุปลายเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับ ทำไมถึงตกมาข้างนี้ เราก็ได้มุ่งหน้ามาจาก ทางจันทบุรีนะครับ มาทาง มุ่งหน้ามาจากแยกพังงอน
รอบันไดรอบันได ใส่คอล่าคนเจ็บขึ้นมาใส่คอล่าเขาไว้
ตอนนี้กำลังเอาผู้บาดเจ็บขึ้นมาอยู่ คนขับน่าจะ คว่ำปุ๊บคนขับก็ตกไปฝั่งหนึ่งของประตูฝั่งซ้ายเนี่ย
คนที่ไม่เจ็บขึ้นมาก่อนนะ
ลากมา
ได้ไหม
ขึ้นได้
สองคนครับสองคน
ยืบ
คุณได้เก็บดูด้วยเป็นไรเยอะมาก
การของเรา
อ๋อมากับ แฟน ปลอดภัยแล้วครับ
แดงดูรองเท้าของน้องขึ้นมาที มันร้อน
มากี่คน สามคน คนขับมา
บันไดมาแล้วบันไดมาแล้ว
เดี๋ยวแดงส่งมากระเป๋า
ล่วงไปข้างล่าง เอาบันไดมาละ
แจ้งบริษัทยังครับ แจ้งบริษัท
ปลอดภัยครับผม พลิกคว่ำ ไม่รู้จะสาเหตุเกิดขึ้นจากอะไรนะหลับในหรือว่าเสียหลักอะไรสักอย่าง เนี่ยกู้ภัยกำลังเอา คนขับหรือว่าคนที่นั่งมาด้วยก็ไม่รู้ มี3 คน
ประกันจะจ่ายแล้วประกัน
โอ้ หัวแตก ศีรษะแตก หมดแล้วมั้ง
ช่างมันเลยไหนไหนมาแล้วให้มันขึ้นหน่อยนะ ให้มันปีนขึ้นเลยเอาขึ้นมาจากคุณนะ
โอเคครับคนขับปลอดภัยนะครับผมอยู่แถว พังงอนครับผม แถวเนินพังงอนเนี่ยแถวบ้านลุงแขกนะฮะ อุบัติเหตุรถ บรรทุกนะครับ10 ล้อ พลิกคว่ำ โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ